ดื่มของ joinmart ละอันนี้จอยวอชนี่คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะครับราคาขายปลีกสิบเจ็ดบาทราคาสมาชิกสิบหกบาทยี่สิบห้าตังค์มีจุดเจ็ดห้า พี วี อันนี้คือราคาไม่ไม่ต่างจากท้องตลาดเลย ถูกกว่าด้วยแล้วตัวนี้ น้ำยาล้างจานจอยวอช นะครับเป็นสินค้าขายดีพวกนี้ที่ที่ผลิตขึ้นมาเนี่ย ของเรายี่ ขายปลีกยี่สิบห้าสมาชิกยี่สิบสาม ห้าสิบ มี หนึ่งจุดห้า พี วี ตอนนี้คืออย่างจอยวอชตรงนี้มันมีทั้งถุงมีทั้งแบบนี้สามารถ refill ได้ แล้วก็มีแบบ
เติม
อ่านี่ขวดใหญ่ นี่ครับ ขวดใหญ่นี่ของเรามันเท่าไหร่เอง ของเรามัน ขายปลีกหนึ่งร้อยสามสิบหก สมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า มีอยู่ สิบจุดสองห้า พี วี ส่วนอ่าอันนี้มีสไลด์ สไลด์ตรงเนี้ยอ่ามันเท่า อ่าปริมาณเท่ากันนะของเรามัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ส่วนสไลด์หนึ่งร้อยหกสิบสี่
สี่สิบบาท
ถูกกว่ากันนะ ถูกกว่ากันถ้าใครยังไม่เชื่อมั่นก็ลองซื้อ
ถุงเล็กไปก่อน
ถุงเล็กไปก่อนดูซิมันต่างกันไหมถ้าคุณภาพมันสู้กันได้เราก็
เรียกมาเอา
เปลี่ยนมาเป็นจอยวอชได้เพราะถูกกว่าเยอะเลย อย่างใครที่ทำธุรกิจร้านอาหารอะไรเนี่ย ล้างจานกันสนุก หรืออย่างพวกเนี่ยอย่างสไลด์น้ำ อ่าอย่างกรณีน้ำยาล้างจานเนี่ยของเขายัง
แปด
ยี่อ่าขายปลีกยี่สิบแปดสมาชิกยี่สิบเจ็ดสองอันนี้นะสไลด์กับจอยวอช ของเขาอ่าอันนี้เรามาคุยเรื่องราคาสมาชิกเลยของเขาสไลด์ยี่สิบเจ็ดของเรายี่สิบสามจุดห้า คราวนี้ถ้ามันใช้แล้วสูสีกันได้
ควรจะเปลี่ยน
ใช่ไหม <laughs> คือตอนนี้แบรนด์ของเราที่เราผลิตออกมาเนี่ยมันจะถูก อ่าคราวนี้เดี๋ยวมาดูในเรื่องของผงซักฟอกละ ผงซักฟอกจอยวอชเราจะมีแบบสูตรมาตรฐานแล้วก็สูตร อ่าซักพลังซักสามเท่า นะครับ เมื่อก่อนเรามีแต่จอยวอชสูตรมาตรฐานตัวเดียว ตอนนี้ตัวนี้ออกมาใหม่สามโลครึ่ง สูตรสามพลังซักตัวนี้ผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยเลยกลิ่นก็จะหอมขึ้นมาอีก ราคาขายปลีกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดราคาสมาชิกหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ แล้วนอกนั้นเรายังมีขนาดหนึ่งกิโล ราคาทั่วไปสี่สิบห้าราคาสมาชิกสี่สิบสามมีสอง พี วี อ่าคราวนี้อันนี้คือมันยังไม่ได้เปรียบเทียบว่ามันแตกต่างกันยังไงเรื่องราคาคราวนี้เราลองมาดู ตัว
ตลาด
ตามท้องตลาดก่อนละกัน อ่าอย่างแฟบ อันยี่ห้อแฟบตัวเนี้ย อันนี้แค่สามโลนะ สามพัน กรัม ราคาขายปลีกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดราคาสมาชิก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า สาม สามโล แต่ราคาแพงกว่าสามโลครึ่งของเรานะ อ่ะอันนี้ยี่ห้อแฟบเรามันมีหลายยี่ห้อ
โปร
คือมันถูกกว่าหนึ่งเราได้ปริมาณเยอะกว่าถูกกว่า นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นปรีส อ่าสูตรใหม่สูตรไหนก็ได้อ่านี้ อันนี้สามโลครึ่งเท่ากัน นะครับ ราคาขายปลีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าราคาสมาชิกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเอง แต่ว่า น้ำหนักเท่ากับ joinmart ของเราเมื่อกี้นะครับ
ร้อยยี่ร้อยหก
อ่าคือ ร้อยยี่สิบหกราคาสมาชิกอ่าอันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่างกันเยอะนะ อันนี้ถ้าใครใครแบบอยากทดลองก็คือใช้แบบ
สี่หกครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งกิโลไปก่อน เพื่อจะได้เพิ่มความมั่นใจเนี่ยอ่าอย่างพี่มาจากอยุธยาเนี่ยปุ๊บพี่ก็ลองซื้อไปดิ มันก็ไม่กี่บาทใช่ไหมล่ะลองไปดูว่ากลิ่นหอมยังไง น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานเอาแบบถุงเล็กๆรวมกันไม่ถึงร้อยเลย แล้วลองดูแบบเออถ้ากลิ่นมันสู้ได้เนี่ยตัวเนี้ยเราในท้องตลาดมันยังไม่มีขาย เราทำการตลาดได้ ใช่ไหมครับคือบอกว่าตัวเนี้ยมันกำไรดีแต่ว่าต้องทำการตลาดหนักหน่อยเพราะว่าคนยังไม่รู้จัก อ่าแต่ถ้ายังเป็นบรีชเป็นแฟบคือรู้จักแต่มันกำไรน้อย มันจะต่างกันแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันจะได้ volume จำนวนเยอะ แต่ถ้าเราสามารถทำตัวนี้ให้มันมีขายได้จำนวนเยอะได้ด้วย บวกกับกำไรเยอะด้วย มันได้สองเท่าอ่ะสองเด้ง อันนี้กรณีสำหรับคนที่ถนัดการขาย เพราะผมปกติอ่ะเขาจะสั่ง สั่งเป็นแบบขนาดสามโลครึ่งสั่งเป็นลังนะ มันจุทีสี่ถุง ก็จะถูก ถูกลงมากเลย คือเนี่ยคือมันมีทั้งสินค้าตามท้องตลาดก็มี สินค้าที่บริษัทเราผลิตเองก็มี อันนี้ยังอยู่ในส่วน joinmart นะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปในส่วนของออฟฟิศที่อยู่ด้านด้านข้างอีกทีนะครับ คุณจะทำบุญทั้งทีใช่ไหมทำบุญที่นี่ก็ได้ ซื้อสังฆทานที่นี่มี มีราคาขายปลีกราคาสมาชิกแถมมี พี บี ไปซื้อร้านปกติราคาก็พอๆกันแต่ไม่มีคะแนนสะสม มันก็จะต่างกันตรงนี้แหละ ถ้าถ้าเราอธิบาย ให้คนที่เรารู้จักเข้าใจเข้าใจ concept ปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะเกิดได้ง่ายขึ้น ก็ ผมก็ต้องทำทีมผมให้ให้ให้แกร่งให้เก่งก่อน เพราะแบบยังไงหนึ่งทุกธุรกิจมันต้องต้องสร้างคู่แข่งให้ให้ทีมงานนะ คือได้ทีมงานปกติวิ่งร้อยเมตรใช้เวลาสิบนาทีไอ้สิบวิ วิ่งคนเดียว เวลามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมันไม่มีคู่แข่งแต่พอดีผมก็เลยสร้างคู่แข่ง มาอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นนึง ร้อยเมตรวิ่งได้เก้าวิ พี่คนมาก่อนวิ่งสิบวิ คนมาทีหลังวิ่งได้เก้าวิ มันจะเป็นการกระตุ้นให้พี่ ต้องพัฒนาตัวเองต้องเหลือแปดวิให้ได้ อย่างเงี้ยมันถึงจะวิ่งไปเร็วไปเร็วเลยถ้ามีมีคู่แข่ง ทุกธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านโชห่วย จะเป็นค่ายรถยักษ์ใหญ่จะเป็นห้างบิ๊กซีแมคโครโลตัสเขาก็ยังต้องแข่งกัน สมาชิกอ่าก็คือลงทะเบียนตรงนี้คือเดี๋ยวเขาจะแจกคูปองทานหยงเหิงฟรี กาแฟฟรีทุกวันนะ คือถ้าใครบอก อ่าไม่ไม่พร้อมเรื่องเงินมามาทุกวันมีกาแฟมี มีหยงเหิงมีเน็ตใครมีโน้ตบุ๊กเอาโน้ตบุ๊กมาใช้ได้บริใช้บริการได้ทุกวัน ก็เดี๋ยวถ้าช่วงเวลานี้เราสามารถทานบ่ายสามนี่บ่ายสามครึ่งก็กินหยงเหิงได้ละ ยื่นยื่นคูปองเลยครับ สองใบ หาหาทั้งกล้องเลย เออมามาชิมเออหาหาทั้งกล้อง เออ นี่มาของจริงแล้วก็มีกาแฟกาแฟชงเลยก็ได้นะครับ กินกาแฟเลยไหมล่ะ เอาถ้าถ้าไม่กินเอากลับไปบ้านได้ หรือว่าของน้องของน้องเขาก็เอาเอามาได้นะ ก็แลกกาแฟกลับบ้านได้ ถ้าหยงเหิงเขาไม่